น้องออนน้องออนทำไม่ได้ลูก
คุยกัน
อ้าวนี่แหละน้องออนของพวกเรา ผมขออนุญาตพูดกับท่านผู้ชมตรงๆเลยนะครับอย่าโกรธผมนะแฟชั่นในเกม Free Fire เนี่ยผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยมันเอาไปแล้วฮะ ผมเห็นเนี่ยเด็กๆชอบใส่กางเกงปีกนกใส่เสื้อสีดำๆเฮ้ยผมถามคุณจริงๆคุณแต่งตัวตึงๆแบบนี้คุณจะไปโชว์หญิงอะหญิงเขาก็จะเห็นว่าคุณน่ะเหมือนคนทั่วไปเนี่ยนี่คือตัวละครของผมเราต้องล้ำฮะเราต้องล้ำกว่าคนอื่นเขาแต่แค่ผมล้ำไปเยอะฮะ ท่านผู้ชมดูการแต่งตัวผม โคตร mix and ไม่ match เลยฮะ คือรู้ว่าเทรนมาจากอนาคตท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนว่าหูยใคร add เพื่อนมาบ้างนะครับผมเยอะมากนะครับก็พยายามรับทุกคนใคร add มาผมรับหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะชวนมาเล่นด้วยกันผมพยายาม จะพูดอะไรวะ <laughs> ผมพยายามจะชวนทุกคนนะท่านผู้ชมจะได้แบบไม่น้อยใจกันเฮ้ยพี่ทำไมชวนคนนั้นแต่ไม่ชวนผมอืมอยากได้คนที่แบบแรงไม่ต้องสูงมากอะ <laughs> ปอนไก่นี่ไงชื่อก็บอกอยู่แล้วปอนไก่แสดงว่าแรงไม่สูงนะครับผมนี่มาแล้วปอนไก่คนแรกคนแรกฮะชวนให้หมดชวนให้หมดใครมาก่อนก็ได้เล่นนะใครเข้ามาช้าก็อดโอเค <coughs> ฮัลโหลครับฮัลโหลเปิดไมค์กันได้ไหมเปิดไมค์คุยกันฮัลโหล
เปิดแล้ว
อุ้ยเบาๆ อุ้ย อยากบุ๊บเดี๋ยวชิวกูตกใจหมดเลยเอาสวัสดีคนดูหน่อยเร็วๆอ่าอ่าทีละคนทีละคนนะเอาทีละคนก่อนน้องน้องใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆนะลูกนะคุมสติตัวเองให้ดีๆน้องทีเอสนมสดชื่ออะไรครับ
สวัสดี พี่ปิ๊บ ชื่อเล่นใช่ไหม
อ่ะมึงเอานามสกุลมาเลย
เทียนครับเทียน
ชื่ออะไรนะครับพี่ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวพิมพ์ให้ก็ได้
อ่าโอเคโอเคโอเคพิมพ์น้องพิมพ์แล้วน้องปิดไมค์ไปเลยฮะเสียงมึงช็อตมาก น้องชื่อเทียนใช่ไหมฮะ
มีค้นหาอยู่มีมีคนบอกไอดีอยู่
โอเคกูไม่คุยกับมึงแล้ว โอเคแล้วก็มีน้องน้องน้องปอนใช่ไหมฮะ
ครับ
ฮะ
เออไอปอนเนี่ยเสียงค่อยเหมือนผู้เหมือนคนหน่อยแล้วก็อะไรนะขอใจหน่อยชื่ออะไรครับ
หนูหนูหนูชื่อออนค่ะ
ว้ายน้องออนผู้หญิงด้วยโอ้ พี่ถามน้องออนเลยในฐานะเฮ้ยมึงเงียบๆสิ
ที่ไหนหาก็ไม่เป็น
<laughs> ชิบหาย
เอ้ยพี่ปิมเติมเกมให้หน่อยดิพี่ปิม
โอ้ ผมขออนุญาตเตะไอ้เหี้ยนมสดนี่ออก <laughs> ไม่ไหวแล้วรำคาญเลยสุดๆน้องออนเอาฐานะในที่น้องออนเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียวในในทีมเราตอนนี้เนี่ยนะครับน้องออนว่าการแต่งตัวของพี่เป็นไงบ้าง
ดีแล้วพี่ดีแล้ว
เท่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 มากค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมนี่คือผู้หญิงตาถึงคุณผู้ชมถ้ามีคนไปจีบน้องออนแต่งตัวอย่างเงี้ยน้องออนว่าไง
หนูปัดไปเลยคนแรกเลยค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว เอาคนมาใหม่ชื่ออะไรครับชื่อคิวเหรอ เงียบใส่กูซะงั้น <laughs> เหลือเชื่อ ทุกคนพร้อมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมด สี่สี่ กันนะฮะจริงๆก็อยากจะหาเพื่อนมาคุยเพราะว่าพี่เนี่ยไม่ค่อยมั่นใจในการแต่งตัวของตัวเองก็เลยแบบว่าถามน้องๆน้องปอนชุดพี่เป็นไงบ้างเอาแบบตรงๆคอมเมนต์ตรงๆนี่ไงเด็กมันตาถึงคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกฮะมันคือสไตล์ที่มันมันล้ำโลกไปแล้วอะจริงๆน้องๆแบกพี่ด้วยนะเอาทำยังไงก็ได้ไม่ให้พี่ตายพี่เขินคนดูเห็นไหมครับมีแต่คนมองเห็นถึงแฟชั่นไม่แอร์มันร้อนจังวะ
เท่ครับ
<laughs> มีแต่น้องๆที่ตาถึงมองเห็นแฟชั่นของผมทั้งนั้นอะนะ อ้าว นี่กูหลุดหรือว่าอะไรเนี่ยทำไมมันเงียบกันจัง <laughs> ท่านผู้ชมผมขอโทษนะครับผมผมเนี่ยไม่เคยเตะเด็กคนไหนออกจากห้องเลยแต่เมื่อกี้แม่งไม่ไหวจริงฮะผมขออนุญาตเตะไปคนนึง
หนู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 มือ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 หนูสั่นมากเลยค่ะ
เออเป็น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 อะไรอะไรอะไรครับ <laughs> อ๋อน้องกำลังแบบว่าหวั่นไหวในความเท่ของพี่ในเกมใช่ป่ะเออพี่เข้าใจแหละหุ้ยเรามีระเบิดด้วยเหรอเอามาจากไหนวะผมอ้อมหลัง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 พูดอะไรวะ อ้อมหลังนะผมอ้อมหลัง อุ้ยอ้อม
ลอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยแม่งมีคนรู้แม่งมีคนรู้ แม่งมีคนรู้ อุตส่าห์อ้อมเนียนๆแล้วว่าพี่ขอโทษว่ะพี่ไม่ได้ตั้งใจทำตัวเป็นภาระอะไรจริงๆ
หนูรนว่ะพี่
หนูเป็นอะไรอะคะหนูหวั่นไหวในชุดพี่ใช่ไหม อาใจเย็นๆใจเย็นๆมันตื่นเต้นขนาดนั้นได้เล่นเกมกับกูเนี่ยโอ้โหเขาหัวว่ะเอาว่ะน้องออนน้องออนผู้แบกทุกคนว่ะ
มือมือมือหนูสั่นนะพี่
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น อืมมึงเจอน้องออนกูลุมลุมมันลุมมัน น้องออนน้องออนทำไม่ได้ลูก
อุ้ย
อ้าวนี่แหละน้องออนของพวกเรา เก่งมากน้องออนเก่งมากลูกเก่งแบบเก่งสุดๆโอเคเราสบายแล้วท่านผู้ชมครับคลิปนี้เอาจริงๆเนี่ยผมออมมือนะครับไม่งั้นเนี่ยน้องออนเขาจะไม่ได้แสดงฝีมือสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไอปอนมึงก็เอาหน่อยเว้ยเหี้ยมึงอายผู้หญิงมากไหมเนี่ยทำไมเล่น Free Fire เก่งจังเลยน้องออน มึงหัวเราะอย่างเดียวมึงดูดกัญชามาปะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปขวานะ
พี่ระวังนะ
จริงเหรอขวามีเหรอ อุ้ย
น่าจะมี
เออมีใช่มันยิงกูแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยตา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 ย
ใครตายใครตายอุ้ย โอ้โหแม่งด่ากูไอ้เวนไอ้เหี้ยเสื้อฟ้าอีกแล้วมึงนี่สองตาติดแล้วนะเชื่อเอ้ยเชื่อเอ้ยท่านผู้ชมผมทำอะไรไม่ได้เลยว่ะนี่เรากำลังเจอแรงอะไรอยู่เนี่ยทำไมมันรู้สึกว่ามันดุเดือดจัง
แดงแดงค่ะ
แรงแดงอีกแล้ว พวกมึงไปสมัครตัวไก่และแอดเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วน้องละเออปอนว่าไง เทียบน้องออนกูไม่ติดไอ้ปอนไอ้เวน ได้อยู่ได้อยู่หนึ่งหนึ่งทุกคนตั้งใจตั้งใจนะไม่ไปพี่บอกตัวเองด้วยตั้งใจนะ ได้อยู่ได้อยู่เพิ่งเริ่มนี่มันเพิ่งจะหนึ่งเท่าเฮ้ยลองใช้แผนพี่ไหมเราไปด้วยกัน
พี่ระวังนะ
พี่จะได้ไม่ตายคนเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเราเราถมซ้ายเราถมด้วยกันเลย
พี่ไม่ตายคนเดียวแต่ตายหมดอันนี้ก็ไม่เอานะพี่
เอ้ยไม่ตายไม่ตาย
บัตรไปข้างหลังเขาไปวางข้างหลัง
มันพูดอะไรของมันวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทิ้งกูดิโอ้โหเผลอแป๊บเดียวหายหมด เจอแล้วเหรอเจอยัง
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเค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  ขอกันขอกัน มึงมีโคโน่ว่ะพี่กดโคโน่ให้ มึงคิดว่ามึงเท่มากไหมหัวเสือ แล้วกูซ้ำเลยแม้โอกาสมึงหรอก โอ้โหพี่โดนอ่ะพี่โดนเม็ดนึง แต่ได้อยู่ได้อยู่เล่นก่อนเล่นก่อนบ่ต้องรีบบ่ต้องรีบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออสวยมากน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ตายช่างมันโอ้ยทำไมผมเจอแต่แรงโหดๆวะคุณผู้ชมมึงก็รู้ว่ากูไก่
ไอ้บอลไอ้บอลเหลือง
เฮ้ยเหลือเสื้อฟ้าตรงปอนไก่ โอ้ยปอนโดนหน่อยปอนโดนเก็บว่ะ ไอ้ไม่ใช่ไอ้ปอนนี่หว่าใครวะเนี่ยเมื่อกี้เฮีย อุ้ยหลัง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 เอาเว้ยหนึ่งหนึ่งเว้ยปอนไม่ต้องกดดันเว้ยแต่ถ้ามึงแพ้พวกเราแพ้เออ
อุ้ย
ไม่ต้องกดดันน้องรักมืออย่าสั่นดิ เอาว่ะปอนเอาว่ะจังหวะปอนบุกว่ะอุ้ยเข้าหัวปอนสวยน้องรัก
ไอ้บอล
โอ้โหนี่คือน้องรักผมมีคนหนึ่งออนกูไม่รักเงี้ย ท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็รู้ว่าผมเล่น Free Fire ได้ไก่มากแล้วผมแม่งมาเจอ rank แบบอย่างเงี้ยน้องๆมันทำเกินเกินไปด้วยจริงๆมีใครมี ice wall เหลือๆไหมครับแบบว่าเงินเหลืออะไรอย่างเงี้ยขอสักเม็ดนึงเอาไว้ป้องกันตัวขอบคุณครับ
พี่จะวางทันหรือเปล่า
โอ้โห มึงตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะอุ้ยออนปากมันแซบนะเดี๋ยวก่อนออนอยู่ไหนออนออนบอกพี่ด้วย
มันอยู่ข้างบน
<laughs> โอเคครับ
มันมันอยู่ข้างบน
โอเคโอเคโอเค หน้าตาพี่ตั้งใจมากอะตอนนี้ในกล้องอะ พี่นึกพี่สอบโอเน็ตโอ้โหมึงโดนไปดิโอ้โหแล้วพี่ปิ่มเขาคมอยู่แล้วด้วยคนนี้จริง
พี่พิมโคตรเก่งอ่ะ
เออจริงๆชมอีกชมอีกชมอีก เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวแล้วโถไอ้นี่มันคือไก่ในกำมือเราตัวเดียวเดี๋ยวพี่บอกให้ โอ้โหยังไม่ต้องถึงมือผมมาท่านผู้ชมดูเอาแล้วกัน เฮ้ยพวกเราสามหนึ่งแล้วว่ะสี่หนึ่งโชว์คนดูไปหน่อยทำให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตี้นี้มันโหดกันจังวะตี้นี้มันโหดกันเกินไปแล้วนะเว้ยอ๋อมีพี่ปิมแบกนี่เองอะไรเงี้ยทำให้คนดูเขาแบบรู้สึกอย่างนี้เลยอะ
damage ห้าร้อย
โอ้โหปากแซบปากแซบอีกแล้วออนมันปากแซบอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหคือมันจะแดกดันอะว่าผมยิงไม่โดนอะปากมันแซบนะ นี่กูตั้งไอ้วอลกันเลยไม่ต้องออกมา <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วชุดฟ้า
อุ้ย มันไปแล้วหลักแล้วมั้ง
มันอยู่ในโคโน่ ตรงไหนตรงไหน
มันมันเป็นพวกไม้อะ
อะไรอ่ะโอ้โหดูดิพี่ยังไม่เอาจริงเลยเนี่ย ออกเลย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 ท่านผู้ชมเราไม่ต้องดู damage หรอกเนาะเพราะว่าก็น่าจะเห็นอยู่ว่าผมยิงเยอะนะครับผมออกเลยออกเลยออกเลยกดออกเลยกดออกเลย
เดี๋ยวหนูบอกก็ได้ค่ะ
โอ้โห มันแรงแดงอ่ะท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมว่าแบบมันโหดมากอ่ะนะครับพันสามได้อยู่เอาไม่ใช่พันสามหรอกกูเก้าร้อยดูผิด เขินมาเขินไหม damage น้อยที่สุดในทีมฮะเหลือเชื่อฮะ ถือว่าผู้เองทำดีนะที่พี่อุตส่าห์ยอมอ่อนแล้วก็ให้ผู้เองได้ฉายแสงเนี่ยผู้เองจะได้ลง YouTube กันแบบไม่เขินอายเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมแต่งตัวแบบแต่งตัวใหม่ก่อนนะครับผมน้องๆมันจะได้แบบมีกำลังใจเล่นไงถ้าเห็นว่าผมแบบแต่งตัวตึงๆอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยคนโหดมาแบกนะอะไรเงี้ยนะครับแต่งตัวตึงๆก่อนนะฮะนะครับนี่ไง นี่แล้วดูกางเกงผมตึงแบบนี่ใส่กางเกงนี่เลย นะครับรองเท้าก็นี่โอ้โหเป็นไง พวกมึงเห็นชุดพี่ยัง โคตรตึงนี่โถไปอีกสักรอบไงท่านผู้ชมชุดผมตึงวะ <laughs> ผมจะพยายามนะครับผมเล่นกับทุกคนที่แอดมานะครับผมอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับสำหรับใครที่มีผมเป็นเพื่อนนะครับผมก็จะพยายามนะจะพยายามสายมือสายมือมาคนนึงเมื่อกี้เห็นคือเห็นเลยเมื่อกี้มันหลบสายตาเทพเจ้าไม่ได้หรอกจริง นั่นไงไอ้ชุดแดง
ยาประดม
ได้อยู่ได้อยู่
นี่แสดงตรงนี้
เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงเลยพี่
มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ผมจะวิ่งมาต่อยเลยวะโอ้โหมันคิดเป็นวันพันแมนไงวะ
โอเค
เฮ้ยมันต่อยตายเลยเหี้ยเหี้ยแม่งโคตรบ้าเลยท่านผู้ชมแม่งต่อยตายเลย ปั๊มนึงปั๊มปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน โอ้แม่งต่อยตายเลยอ่ะคิดแค่อะไรวะเนี่ยโอ้โห
ล้มสอง
มึงกินอะไรเข้าไป ว่าเราเจอตีตึงว่ะเฮ้ยแต่แต่ได้อยู่ลูกทีมผมได้อยู่โอ้โหนอกจากนี้ยังมาซ้ำศพกูอีกพวกชั่วได้อยู่ครับได้อยู่ครับทำไมยิ่งเล่นมันยิ่งตึงวะเนี่ย Free Fire เนี่ยแรกๆก็สนุกดีนะตอนแรกๆพี่คนหนุกอะพี่ยิงแต่ bot ไงทุกวันนี้แม่งเจอแต่คนชิบหายสู้ใครก็ไม่ได้เหลือเชื่อ
ฝั่งนั้นเข้ามากันเป็นเคลนเลยอ่ะ
อ๋อเขาว่าเป็น clan เลยเหรอฝั่งนู้นเหรอ
ใช่นี่มันมาตรงนี้แล้วข้างล่าง
ฝั่งขวาเหรอวิ่งเอาขวาเหรอ เจ็บเจ็บเจ็บชุดแดงเจ็บแบบเจ็บเจียนตายเจ็บร้องไห้ อุ้ยเข้าหัวโอ้โหโคตรเดือดหลังคาโดนไปหนึ่งว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่โดนพี่โดนพี่โดนตัวหลังคาน็อกไปตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าดึงหรือยัง โอ้แล้วฝั่งเราแม่งเหลือสอง น้องออนทำไมหนูตายเร็วจังอะลูก
มันผิดพลาดทางเทคนิค
เทคนิคเงี้ยมึงข้ออ้างเยอะว่ะ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อูโคตรตึงอ่ะ
ตึงนี่ไม่มาวะจังหวะนี้กูโถมแล้วนะเว้ย มันไม่มาวะใจมันไม่ได้เด็กคนนี้โถโอ้โห มาให้ซ้ำอย่างนี้ ก็ซ้ำเลยดิครับผมและเก็บของด้วยกลัวของจริงไหนไหนบ้านหลังไหน
หลังด้านหน้าพี่ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเลย
มัน
อุ้ยโอ้โถแล้วดูจังหวะการตั้งไอวอลละกันมืออาชีพเท่านั้นที่ทำงี้ได้แล้วอ้อมนะครับผม โอ้ยยังไม่ทำเลยเลย
เอา กลัวจนไปตายหมอกอ่ะอือ
มันกลัวจัดไงเมื่อกี้ขามันสั่นมาเลยแบบว่าบังคับตัวเองไม่ได้สรุปเดินไปให้หมอกินเนี่ยโถดูออกเฮ้ยพี่มีปืนสองบอกนะมีใครเอาปะ
ไม่ไม่เอาค่ะพอดีมีตังค์
อือหือ ยีออนปากมันแซบนะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยขอคนไปอ้อมกับพี่คนหนึ่งเนี่ยเออไปเลยไปเลยอ้อมไปเลยไปเลยไปพวกมึงดูด้วยพี่หมากน้องออม โอ้โหเจอจังๆเจอตัวเป็นๆตัวเบอร์เรอเลยเอาระเบิดไปหนู
โอ้หนู อุ๊ยมันเจ็บมันมันลงมาลงมา
สองตัวสองตัวสองตัว น้องนินจาน้องนินจาเอาหน่อย
นั้น ไม่ไม่
เป็นไงของจริง
ไปต่อ
เอาใช่กูมีไอ้วอนเดียวเหลือเชื่อ น้องคิวน้องคิวเอาหน่อยน้องคิว เออมาดิมาดิสี่หนึ่งคิวบอกว่าไม่ขนามือกูหรอก โชว์มันคิวโชว์มัน หลังก็มีคิวไอ้โอ้คิวไม่ดูหลังวะน้อง คิวบอกไอ้สัตว์สี่หนึ่งกูเป็นทศกัณฐ์หรือไงล่ะ เมื่อกี้มันย่อใส่เราด้วยนะเว้ยเบาเบาดิเบาดิเมื่อกี้มันย่อใส่เราเว้ยแล้วมันบอกว่าโอ้ยตีนี้โคตรกากเลยว่ะโอ้ยังกับเจอไก่เลยเฮ้ยมันพูดงี้ปากมันแซบเกิน
เฉย
แม่งไม่มีใครของขึ้นเลยกูเลย เหลือเชื่อ
ๆเอาจริงเอามา
เอาจริงเหรอ
ใช่
เออต้องงั้นดิวะน้องไปครับมาแล้วมาแล้วเสื้อแดง
ถามตัวเองพี่
พี่พี่ทำหนึ่งตัวมีหนึ่งตัว
พี่
อุ้ยเข้าหัวโอ้ซ้ายก็มีเหลือเชื่อแม่งเออ
มันมันไม่ตึงหรอก
ทำไมกูต้องมาเจอแรงอย่างนี้ด้วย ทำ
ไม่สน
เออโอ้ยแม่งไม่ตายได้ไงวะแม่งเอ้ยสงสัยแม่งสั่งมหาอุดสองสองแล้ววะ
มันจะได้สูสีไง
เหรอ พี่ขอเล่นในนี้ว่ะตานี้พี่ขอเล่นลูกซองว่ะหน้าน้องออมก็มี
อุ้ย พี่ไม่ลงมาหนูตายแล้วเนี่ย
ดาว สามเลย
เอ้า
เฮ้ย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 ขวา
มันเจ็บมันเจ็บ
โอ้ยแม่งไม่ได้เจียเลยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่โอ้โหตายคู่วันเจี๊ยบเหลือจะเชื่อ
ต่อให้ก่อนพี่ต่อให้ก่อน
โอ้ยมึงต่อยมันเยอะจังวะ เฮ้ยผู้เองอันนี้พี่ไม่ได้พูดให้คิดมากนะเว้ยถ้าเราแพ้ออกคลิปอะเราจะโคตรเขินเลยนะเว้ยไอพี่อะไม่เขินหรอกเพราะว่าพี่ชินแล้วไงพี่ไก่แต่ถ้าพวกเองแพ้ออกคลิปอะคนก็จะเอาพวกเองไปนินทานะเว้ยจริงๆ
นอนจริงแล้วมา
เออมึงเอาจริงสักทีอะ
มันไม่มีวันได้กอดหนูมาเอาดู
เออเออเออรอดู
ของหมดกันเนี่ย
ทนายปะ
มีแต่ไม่มี ดับเบิลยู
โอ้มาจากไหนครับพ่อ ด้านหน้ามาแล้วถอดถอดเสื้อเลยมาสองตัวตัวถอดเสื้อมาแล้ววิ่งเข้าบ้าน
ทนาย
ฝั่งขวามีโอ้โห อย่าซ้ำกูอย่าซ้ำกู อย่าซ้ำกู กูขอร้องแม่งไม่ซ้ำด้วยปล่อยกูแห้งตาย เอาไว้น้องออน น้องออน น้องออนน้องเอาแล้วน้อง
หัวใจหนูเต้นฉึกๆชักๆเลยอ่ะ
สองหนึ่งสองหนึ่งสบายออนเอาอยู่พี่รู้ โอ้โหระเบิดโอ้โห เออมาดิมาดิออนบอกมาดิ โอ้โหโอ้โหไอวอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ เออออนสวยน้องรัก แม่งเอ้ยเยี่ยวจะแตก โอ้โหแล้วดู damage ดิเก้าร้อยสิบปอนไก่นี่เราต้องแบบปรับปรุงนะพี่ไม่อยากจะแบบอยากจะพูดนะจริงๆนี่พันสี่เห็นไหมเออ โอเควันนี้ขอบคุณน้องๆมากนะเดี๋ยวพี่ปิดคลิปก่อน
ค่ะ
โอเคขอบคุณน้องออนนะครับผมน้องปอนแล้วก็น้องคิวด้วยนะครับเจอกันสำหรับคนที่อยากจะเล่นด้วยก็อยากเจอแรงที่มันไก่ๆกว่านี้ <laughs> เออขอบคุณเสื้อยืดสวยๆนะครับผมนี่ ไง แม่งเอ้ยทรงเอจัดๆ <laughs> นี่เลยจากแบรนด์ Victory of Dakalis นะครับผมนี่ท่านผู้ชมกล่องสวยมากนะครับใครสนใจตามไปโดนกันได้นะครับผมและสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม Free Fire หรือเกมมือถืออื่นๆนะครับผม The Hunt Shop แอดไลน์ไปทักไปพี่ผมเติม Free Fire พี่ผมเติมเกมนั้นเติมเกมนี้ลองทักไปพูดคุยสอบถามราคาดูนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากฮะเจอกัน